นะครับนี่คือภารกิจของเรานะครับภารกิจทหารมีอยู่ทุก ๆ พื้นที่นะครับตอนนี้ความมั่นคงของเราโดนรุกรานนะครับไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของทหารนะครับที่ต้องปกป้องนะครับรบก็ทหารเข้าไปรบก่อน บ้านเมืองสงบนะครับมันก็ดีอยู่แล้วนะครับเมื่อบ้านเมืองมีภัยนะครับเกี่ยวกับความมั่นคง ทหารก็เป็นหน่วยงานที่เข้าไปนะครับสูญเสียหรือไปปกป้องขับดันนะครับปกป้องนะครับขับไล่ผู้ที่รุกรานให้ออกจากแผ่นดินนะครับบ้านของเรานั่นเอง ทุกภารกิจเป็นหน้าที่ของทหารนะครับที่ต้องปกป้องอธิปไตยที่ต้องปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานนะครับไม่ว่าจะทุกพื้นที่ไหนก็ตามนะครับพี่ๆทหารก็ปฏิบัติงานนะครับด้วยความลำบากนะครับเต็มใจอดทนห้าวหาญนะครับนะนั่นคืออุดมการณ์ของทหารทุกคนทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะครับแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโอเคนะเราจะปกป้องห้าวหาญและอดทนนะครับต่อไปไว้ให้ลูกหลานนะครับสวัสดีครับ